สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกบน YouTube ทุกๆคนนะครับ ก็ วันนี้นะครับมากันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ กับเจ้า หน้ากากนะครับ เป็นหน้ากากอนามัยนะครับ ตัวนี้ผมได้สั่งซื้อมาใช้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็เคยสั่งมานะครับ แล้วก็ใช้จนเรียกว่า หมดอายุขัยของตัวหน้ากากมันแล้วนะครับ ก็เลยได้สั่งชิ้นใหม่มานะครับ แล้วก็จะทำการรีวิวแกะห่อตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดที่จะซื้อนะครับว่ามัน วัสดุหรือว่าหน้าตาของมันหรือว่าในห่อของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ลักษณะห่อของเขานะครับต่อ1ชิ้นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นถุงสีนี้นะครับ ก็จะมีไซส์ S M L นะครับ ตัวที่ผมสั่งมาก็เป็นไซส์ L นะครับ รุ่นนี้นะครับ บอกยี่ห้อก่อนนะครับ ยี่ห้อคือว่า Smartmi นะครับ คุ้นๆไหมครับ Smartmi นะครับ Smartmi KN95 นะครับ ก็คือมาตรฐานกัน PM 2.5 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเป็น KN95 นะครับ Smartmi นะครับ ก็คือเป็นบริษัทลูกในเครือ มี่ Xiaomi นะครับ ที่ทำมือถือเครื่องอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับ ก็ ด้านหน้านะครับของตัวถุงเขาก็จะเป็นถุงลักษณะที่ว่าเป็นซีลอย่างดีนะครับ แกะก็คือขาดเลยนะครับ สำหรับชิ้นใหม่ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานถุงจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่มีการฉีกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ จะมีนะครับไซส์บอกนะครับ คือไซส์ L ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนนะครับ ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนเช่นกันนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ เป็นภาษาจีนหมดเลยทั้งชิ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยให้เราฉีกตามรอยปะนะครับ ที่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าในถุงมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้าง โอเค หมดนะครับ ก็ ซื้อหน้ากากมานะครับ ก็จะมีหน้ากาก1ชิ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ซองกันชื้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวล็อกข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายกันต่อนะครับ ว่าเอาไว้ใช้งานยังไง มาดูที่ตัวหน้ากากกันก่อนนะครับ ตัวหน้ากากของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือถ้ามองจากด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองอ้าให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นวาล์วนะครับ วาล์วระบายนะครับ เป็นระบายออกอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะ ดูดเชื้อโรคเข้าไปได้นะครับ จะระบายออกอย่างเดียวนะครับ ก็ วัสดุ ผิวสัมผัสเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็น ไม่ใช่ผ้านะครับไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่พลาสติกคือจะบอกไม่ถูกว่าเป็นอะไรนะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับ จะเป็นหนังก็ไม่ใช่มันจะเป็น ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับแต่ถามว่าผิวสัมผัสเขาเนี่ยมีความแบบว่า หนืดๆนิดนึงนะครับก็ดูแล้วก็คงจะเป็น คือออกแบบมาให้มันต้อง ได้มาตรฐาน KN95 นะครับมันก็คงต้องเป็นแบบกันฝุ่น PM 2.5 ได้นะครับ ตัว วัสดุตัวนี้นะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งชิ้นเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นจุกระบายนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Smartmi นะครับก็ สายคล้องหูของเขานะครับตัวนี้ก็เป็นสายคล้องหูนะครับเป็นชิ้นเหมือนกับปั๊มขึ้นรูปมาเป็นชิ้นเดียวกันทั้งชิ้นกับตัวหน้ากากนะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านในนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าด้านในจะมีสีขาว สีขาวตรงนี้ก็คือว่าเป็นกองอีกทีหนึ่งนะครับตัวหน้ากากก็เหมือนกับกองได้ในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มีกองข้างในอีกทีหนึ่งนะครับตัวอย่างเงี้ยนะครับเป็นกองซึ่งมันจะฝังไป กับ ตัวหน้ากากเลยนะครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าหน้ากากมันจะเป็น แบบประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับชั้นหนึ่งแล้วก็มีตัวกรอง ตัวนี้อีกชั้นหนึ่งแบบทับกันไปเลยไม่สามารถแกะได้นะครับแต่ว่า เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในตัวหน้ากากจะมีโครงอยู่โครงตัวนี้เป็นโครงพลาสติกนะครับผมได้ใส่ใช้งานมากับตัวแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ประสบปัญหา เวลาใส่หน้ากากแล้วนะครับ มันชนปากมันติดปากหรือว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับใส่แล้วแบบว่ามีคราบลิปสติกติดปากติดหน้ากากอย่างเงี้ยครับตัวโครงตัวนี้มันคือเหมือนกับว่ามันจะคอยดันคอยเสริมไม่ให้ปากเรานะครับริมฝีปากเราเนี่ยไปชนกับตัวหน้ากากนะครับแล้วเวลาที่แบบ เวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะสะดวกสบายขึ้นการหายใจมันก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราสวมเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีช่องว่างนะครับที่ให้อากาศไหลเวียนได้นะครับประมาณนี้ใส่แล้วก็สบายนะครับนี่คือเป็นอีกตัวเป็นอีกข้อดีของเขาอีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมเจอมากับตัวนะครับนะว่ามันใส่แล้วสบายนะครับส่วนโครงพลาสติกตัวนี้นะครับก็ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าโอบรับกับใบหน้าของเรานะครับเมื่อเราใส่เข้าไปเนาะมันก็จะแนบชิดนะครับแล้วก็จะมี Smartmi แล้วก็เป็นไซส์นะครับบอกนะสำหรับผู้ชายนะครับที่หน้าใหญ่ๆนะผมแนะนำให้เป็นไซส์ L นะครับสำหรับ ผู้หญิงที่หน้าเล็กๆก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M อันนี้ต้องลองซื้อมานะครับแต่สำหรับผู้ชายนะครับผมคิดว่าให้ลองเป็นไซส์ L มาก่อนนะครับซื้อสั่งไซส์ L มาก่อนแล้วจะ ไม่เสียใจนะครับแล้วก็คือ พอเพื่อนๆใส่แล้วมันยังไม่กระชับไม่แน่นพอนะครับก็เอาตัวคล้องตัวนี้นะครับ มาคล้องแล้วก็ปรับระดับได้นะครับ1 2 3ระดับอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกระชับกับใบหน้าของเพื่อนๆนะครับได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับเวลาพูดเวลาอะไรเงี้ยก็จะไม่หลุดจะไม่ชนหน้ากากจะไม่ชนปากอะไรเงี้ยครับแล้วก็หายใจก็สะดวกนะครับเพราะว่ามีวาล์วระบายนะครับระบาย เหมือนกับเวลาที่เราหายใจออกนะครับมันจะ หายใจออกเนี่ยมันจะเอา คาร์บอนออกหรือเปล่าถ้าผมเคยได้ยินมานะครับหายใจออกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าหายคาร์บอนหายใจออกก็คือหายใจเป็นคาร์บอนออกแล้วก็มันจะมีเหมือนกับ ไอร้อนของลมหายใจเราด้วยนะครับซึ่งมันก็จะถูกระบายไปเมื่อที่รูระบายนะครับซึ่งสามารถออกได้อย่างเดียวไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับประมาณนี้การสวมใส่เนี่ย ผมลองใส่แล้วกระชับกับใบหน้าเลยนะครับเมื่อ ใช้เสริมกับตัวคล้องเนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าไม่กระชับนะครับก็จะกระชับมากขึ้นนะครับใส่สบายเลยนะครับใส่ได้ทั้งวันนะครับใส่ได้ทั้งวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ นะครับ เพื่อนๆอยากจะเห็นรูปตอนใส่ก็ลองเอาไป search ดูได้นะครับ ลองเอา search ตัวนี้ไป search ดูได้นะครับ Smartmi นะครับเมื่อใส่แล้วนะครับมันจะเป็นประมาณไหนนะครับตัวนี้คือผมจะรีวิวให้ดูว่าวัสดุของเขาเนี่ยครับเนี่ยเป็นยังไงประมาณไหนเพื่อนๆลองดูใกล้ๆมันจะเหมือนฟองน้ำจะเหมือนอะไรมันก็บอกไม่ถูกนะครับ เนี่ยครับลองดูใกล้ๆนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับนี่นะครับด้านในของเขานะครับ ประมาณนี้หูคล้องใส่สบายครับเพราะว่า ตัวหูคล้องเนี่ยก็ไม่ได้มีความที่แบบว่า เกะกะรำคาญหรือใส่แล้วเจ็บหูปวดหูอะไรไม่เลยนะครับใส่สบายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ จะซื้อนะครับหรือมองหาตัวนี้อยู่ก็ลองดูคลิปรีวิวของผมประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับก็ น่าจะพูดไปครบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอนึกก่อนว่า มีอะไรบ้างนะครับป้องกันนะครับฝุ่น PM 2.5 นะครับมาตรฐาน KN95 นะครับแล้วก็มีจุกระบาย นะครับตัวนี้นะครับใส่สบายหูเกี่ยวก็สบายนะครับใส่ได้ทั้งวันนะครับสำหรับคนที่ต้องใช้หน้ากากทั้งวันผมคิดว่าใส่ได้ทั้งวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ดูอยู่นะครับชื่นชอบนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับหากมีคำถามฝากคำถามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับแล้วก็ หาก เพื่อนๆดูอยู่นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มีรีวิวสินค้าใหม่ๆ มีสินค้าใหม่ๆ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ในช่องของผมนะครับ ช่องรีวิวทำไมใครจะดูนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ